รีวิวงานติดตั้งหลังคาเคลลี่บอยรุ่นซีรีส์ห้าครับ ใส่กับกระบะรีโวสี่ประตู เคลลี่บอยรุ่นซีรีส์ห้าสีขาวสวยๆเลยครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามนะครับคันนี้ติดแอร์ติดเบาะภายในแต่งภายใน วี ไอ พี ด้วยครับ ติดเบาะภายในติดแอร์เคลลี่บอย สวยๆนะครับเบาะ สนใจหลังคารุ่นไหนสอบถามเข้ามาได้ครับ ร้านบุญชัยการช่างเคลลี่บอยราคาถูกรังสิต มีทุกรุ่น